ใน Illustrator นะครับ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Freeform Gradient นะครับ ก็ตรงตัวนะครับ มันเอาไว้ลงสีแบบ Gradient ได้ค่อนข้างอิสระมากกว่า Linear Gradient กับ Radial Gradient นะครับ แต่ว่าตัวนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าทำแล้วมันส่งไม่ผ่าน คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแปลงนะครับ ถ้าคุณใช้ Freeform Gradient เนี่ยทำยังไงถึงจะส่งผ่านนะครับไป นะครับสมมุติว่าผมใช้ Freeform Gradient นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ นะครับผมใช้ลงสี Gradient แบบเป็น area area ไปเลยนะครับ ใช้เป็นลายด้วยอ่ะ นะครับอ่ะสมมุติว่าผมใช้เป็นลักษณะนี้ แบบนี้ถ้าเราส่งไปเลยเนี่ยมันจะไม่ผ่าน เพราะว่ามันจะติด bitmap มันจะถูกแปลงจากเวกเตอร์ให้เป็นภาพฝังอยู่ในไฟล์ นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ เป็นเวกเตอร์ pure ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณไปแปลงมันก่อนโดยใช้เมนู Object นะครับ Rasterize ตรงนี้นะ นะครับ มันจะถูกแปลงให้กลายเป็นภาพ Color Model อาร์ จี บี นะตรงนี้จะใช้ สามร้อย หรือว่า เจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับ ไม่ติด Option Option อื่นๆเนี่ยคุณเลือกไปตามผมเลยก็ได้นะ กดโอเค อ่ะทีนี้ เห็นไหมครับ ใน Link Panel เนี่ยมันจะมีภาพฝังอยู่ นะครับ คือต่อให้คุณไม่แปลงแบบนี้ เวลาคุณเซฟเป็น อี พี เอส สิบ เพื่อที่จะส่งไปขายใน Stock Photo เนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งภาพจะถูกตีกลับ นะครับ ทีนี้ถ้าคุณมาแปลงเองใช่ไหมครับปุ๊บอ่ะคุณได้แบบนี้แล้วเนี่ย เป็นภาพฝังอยู่ในไฟล์แบบนี้ก็จริงนะ แต่ให้คุณทำแบบนี้ก่อนส่งนะครับ Object Create Gradient Mesh นะใส่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ นะครับ กดโอเค แค่นี้เองจบ เพราะ เห็นไหมครับ ในเมนูลิงก์หายไป เพราะว่าเราแปลงจากภาพเมื่อกี้ให้กลายมาเป็นเวกเตอร์อีกทีหนึ่งโดยใช้ ตาข่าย Mesh มาช่วย นะครับ แล้วคุณก็เซฟไปตามปกติ ถามว่าตรงนี้จะใช้อย่างอื่นได้ไหมนะครับ บางภาพ ใช้ต่ำกว่า ห้าสิบ ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพลักษณะนี้คุณต้องลองดูนะ ผมใช้ ยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะ ก็ยังได้ มันจะเปลี่ยนนิดนึงเห็นไหม ผมย้อนกลับนะ เนี่ย แต่ถ้าผมใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ คือมันจะคงรูปได้ดีกว่า อุ้ย นะอันนี้ผมใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ มันจะมันจะคงรูปเดิมได้แบบเนี่ยค่อนข้างเป๊ะกว่า นะครับแทบไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหม อ่านะครับอ่าอย่างถ้าเกิดว่าผม ทำให้มันซับซ้อนกว่านี้นะครับ นะ แบบนี้มันก็จะดูดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็วิธีเดียวกัน นะ Object Rasterize นะครับกดโอเคไป แล้วก็ซ้ำด้วย Object Create Gradient Mesh นะครับ เห็นไหม มันจะค่อนข้างคงรูปเดิมได้เป๊ะกว่า นะครับอ่ะผมย้อนกลับถ้าผมไปใช้ อ่าสิบนะครับ อ่ามันจะคงรูปได้ไม่ดีเท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ เห็นไหม เดี๋ยวผมย้อนกลับนะ เนี่ย เห็นไหมครับ อืม เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็ส่งภาพที่ มีส่วนผสมของ Freeform Gradient ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ ใช้ได้ทุกเว็บ คือหลายคนนะชอบเครื่องมือตัวนี้ เพราะว่ามันทำสี Gradient ได้อิสระมากกว่านะครับ แต่ว่าจะให้ไปใช้ Mesh โดยตรงก็ไม่ถนัดนะครับ ส่วน Radial กับ Gradient ลืมไปได้เลย เพราะว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้ จะไปใช้ Blend Tool ก็เครื่องหนักอีก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือทางออกนะครับผมลองไปใช้กันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ